สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูแกะกันนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
ไปชาริฟสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับไปเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไป
นั่นนั่นเพื่อนที่บ้านเตะมา
อุ้ยมีหมาด้วย
นั่นฟังเตะมา แล้วก็เดี๋ยวขอตังค์แม่ไปซื้ออันนั้น ซื้อผัก
นู่นนู่นนะครับก็จะเป็นโซนไก่
มาร้อน
มีอะไรบ้างนะโก
มีไก่แล้วก็นกตรงนี้ในในในกรงใหญ่นั้นแล้วก็
มีไก่ต๊อก โอ้นั่นดีนะก้องเนอะ ไก่ต๊อกไก่ต๊อก
ในกรงไม้จะเป็น
ไก่ต๊อกก็มีนะปะเนาะ
นกกระจอกเทศแล้วก็แกะ
ไก่ต๊อกใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะ
อ๋อ กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวแต่ว่าตอนวิ่งมันนั้น
ผมกลัวไหม
อืมกลัวอยู่นิดนึงแต่ว่ากลัวนกกระจอกเทศจิกจิกหัว
อ๋อ เดี๋ยวไปดูที่ว่าชาริฟตื่นเต้นอะไรนู่น
ตื่นเต้นกับแพะ แล้วเราต้องเข้าไปก่อนถึงให้ เออผักได้
อ๋อ มันกินผักเหรอ
ค่ะ
เรามีให้นมแพะไหม
มีให้นมแพะก็น่าจะมีนะคะเพราะว่าลูกมันก็น่าลูกมันก็น่าจะอยู่ข้างบน
วันนี้เรามาที่ไหน
เรามาที่ที่เลี้ยง
เขาเรียกว่า Mountain View โอ้มีห่านด้วย
อ่าหานมาเลย
นั่นก็มี
อ่า
ชาริฟกลัวไหมชาริฟกลัวหรือเปล่า
สลิปกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้ชาริฟไม่กลัว
สลิปไม่
นู
แล้วหอมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไปดูไปยืนดูก่อนก่อนจะให้อาหาร
นู่นมีแกะ
นั่นแกะแกะออกมาแล้ว
แกะ ใช่
โอ้โห
มันร้องพร้อมกันเลยอ่ะ
เอาอาหารไหม ให้อาหารไหม
ไปเก้ามันเลยหาเลย
ให้อาหารครับนู่นผักบุ้ง
ขอตังค์หน่อย
ไปขอตังค์น้องจุก
อาหารแกะ
ขอตังค์
น้องจุกขอตังค์หน่อย
ขอตังค์ทั้งหมดทั้งหมดสามวันนี้เลย
อาหารแกะอาหารแกะ
เดี๋ยวเด็กๆไปเดี๋ยวเด็กๆไปซื้อเอง
แกมัน
อาหารแกะสิบบาท
แกมันมันตัวหนูแกไม่ตัวหนู
คนละสิบบาท
แกไม่ตัวหนู
หอมไม่กบสิบบาทนะ
มาม่าแกไม่ตัวหนู
ไม่ชนครับ
แกะไม่ชนครับแกะน่ารัก
กลัวแมสขึ้นจมูกไอ้น้องด้วยลูก
บอกตรงว่าไหนมาอ่ะ
ครับ เอาไหมเอาเอาแพ็คเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโต๊ะเดี๋ยวค่อยจับเอาแป๊บนึง
เออดูแลน้องด้วยดูแลน้องด้วย
เดี๋ยวค่อยจับ
ตรงไหนต้น
เอาไปไป
หอม
ตรง
ซื้อของไปซื้อของ
ให้ให้หอมให้กบสิบบาท
ให้บอกสิบบาทก่อน
โอเค
ให้บาทสิบบาทด้วย
สลิปได้แล้วสลิปได้ยัง
นี่อันนี้
เอาหอมซื้อให้น้องอาหารแกะนะอาหารแกะ
อาหารกัน
อาหารแกะนี่ครับ
สามอันค่ะ
อาหารแกะสามครับ
น้องเอาอะไรลูก มันจะมีเป็นเม็ด เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งน้องยื่นให้ทีละก้าน
ผักบุ้งนะ
ผักบุ้งครับ
เอาผักบุ้ง
เอาผักบุ้ง
แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นอาหารปลาด้วยไหมสักถุงหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปให้อาหารปลาด้วย
เอาด้วย อาหารปลาสิบบาท
อาหารปลาค่ะ
ก็เดี๋ยวผักบุ้งค่อยแบ่งกันโอเคไหม
ครับ
เอาเอาผักบุ้งสองกำนะอ่า
เอาสลิปเอาเอาไปให้แกะมา
เดี๋ยวรอรอน้องรอน้องด้วย
จะรีบมาเร็วขอบคุณค่ะ
เอา มาก่อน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 
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีอาหารปลาด้วย
มีอาหารปลาด้วยครับ เอาเอาอาหารปลาก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวให้อาหารแกะก่อนก็ได้
นี่
ให้เลยไหมครับชาลิฟ
อันนี้คือของเรานะคะ
ไปให้เลยนะ
ไปกันเลย
นี่เป็นผักบุ้ง
นกกระจอกเทศก็กินนะลูกไอ้ผักบุ้ง
อ๋อขอบคุณค่ะชาลิฟขอบคุณครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาเร็วมาเร็วคุณคุณ
ขอบคุณครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเอวมาเอว
มาเร็วมาเร็ว
ไปให้ด้านในตรงนี้บ้างมาเร็วตรงนี้ตรงนี้มาเร็ว
มาเร็วมาให้ด้านในมาเร็ว
มากิน
มาเร็วชาลิฟมาเร็วข้าวหอมดูชาลิฟด้วย
ว้าวว้าวมันกระโดดเลย
โอ้ระวังนะกูอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งกูไม่วิ่งลูกมาหามาม่ามามาหามาม่ามา
เอาไหม
เอายื่น
ลองจับดูลองจับดู
ไอ้ก็ทำ
ยื่น เออเก่งหอมยื่นลูกเออ
มันดึงแรง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารอะไรต่อคะ
ให้อาหารปลา เนี่ยบานปลา
อ่าตอนนี้คือให้อาหารแกะก่อนนะ
โอ้ มันมันตัวสมมตินะว่าอันนี้มันยิงอยู่
ไหนไหนตัวไหนเรียกว่าแกะตัวไหนเรียกว่าแพะชี้ดูสิเลือกได้หรือเปล่า
อันนี้แพะอันนี้แกะ
อ่ะตัวนี้
อันไหนแกะแกะขนยาวหรือขนสั้นนะ
แกะขนยาวแกะขนยาว
ขนซ่า แกะบนดาว
อ๋อให้น้องด้วยสิให้น้องถือด้วยเร็ว
เอาครับนี่ชาลิฟ
ชาลิฟมาหามาม่ามาเร็ว
ชาลิฟเอานี้เอานี้
ตกใจหมดเลย
ชาลิฟมาหามาม่ามาเร็ว
ตกใจ
ชาลิฟเอา
อ่ะ
<laughs> ห่วงห่วง
งาม
อ่าหอมเก่งมาก
เอา
เดี๋ยวเราไปดูเราเราไปให้อาหารปลาต่อนะ
กิน
ถ้างั้น
อันนี้ไม่กินแล้ว